สวัสดีค่ะทุกคนคะ วันนี้นะคะกี้พาทุกคนเข้ามาที่วัดพระคงฤาษีนะคะ หรือชื่อเดิมคือวัดอาพัทธารามนะคะ วัดนี้ก็เป็นวัดที่อยู่ในเมืองอะค่ะนะคะ แต่ว่ากี้ก็ยังกี้ไม่รู้ว่าจะบอกทางยังไงเนาะแต่ว่าไม่ไกลอะค่ะ อยู่บริเวณในเมืองเนี่ยแหละค่ะ แต่เดี๋ยวจะบอกทางให้อีกทีตอนที่ขากลับนะคะ เพราะตอนขามาเนี่ย เรามาวินมอไซค์เขาพาเรามาจาก คือเขาพาลัดเลาะมาแบบทางลัดอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ใช่คนพื้นที่กี้อาจจะบอกทางไม่ถูกนะคะ แกมันจะบอกว่าวัดพระคงฤาษีนะคะเนี่ยอยู่ที่ ตำบลในเมืองนะคะ แล้วก็ตามตำนานเนี่ยเขาบอกว่ามีชื่อเดิมว่าวัดอาพัทธาราม เป็นวัดที่พระนางจามเทวีโปรดให้สร้างขึ้น เป็นหนึ่งในจำนวน4วัดนะคะ เพื่อเป็นจตุรพุทธปราการ นะคะ เมื่อปีพ.ศ. 1223 ก่อนหน้านี้นะคะ พระฤาษีสองตนก็คือพระสุเทวฤาษีและพระ สุกะทันตฤาษี ได้มาพบกันณตรงจุด ที่วัดพระคงแห่งนี้นะคะ เพื่อปรึกษาหารือกัน ในการที่จะสร้างหริภุญชัยนครขึ้นมานะคะ ทีนี้เนื่องจากการที่มีผู้พบพระพิมพ์เนื้อหินเรียกว่าพระคงที่วัดนี้เป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็เชื่อว่า เป็นพระคงที่พระวาสุเทพฤาษีและพระสุกะทันตฤาษีสร้างไว้ จึงเรียกชื่อวัดนี้ว่าวัดพระคงฤาษีนับแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ วัดนี้เนี่ยได้รับพระราชทานพัทธสีมาเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2513 นะคะ ประวัติที่อ่านให้ฟังเนี่ย อันนี้ที่อ่านจากหน้าวัดเลยนะ คือถ้าเกิดเป็นประวัติที่อยู่ที่หน้าวัดก็คงไม่น่าจะมีความผิดพลาดใดๆนะคะ อย่างที่บอกว่าในส่วนของ วัดเก่าแก่ขนาดนี้นะคะ กี้ก็ไม่อยากจะใช้ เขาพูดไงดีอะ คือไม่อยากให้ข้อมูลในส่วนที่ตัวเองอ่านมา หรือว่าเป็นข้อมูลที่เราคิดว่าเรารู้มาแล้วนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเป็นข้อมูลที่เขาอยู่ที่หน้าวัดเนี่ย ก็คงจะเป็นข้อมูลที่ วัดนี้เขาได้จัดทำขึ้นเพื่อให้คนที่เข้ามาในบริเวณวัดได้อ่านนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะเป็นข้อเท็จจริงที่มากกว่านะคะ ส่วนข้อมูลอื่นนะคะ หรือว่า อ้างอิงจากที่อื่นอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวขอใช้ข้อมูลจากที่หน้าวัดเป็นข้อมูลหลักๆก่อนนะคะ สวยจังเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยแล้วก็ วัดเงียบสงบมากเลยเนาะ คือกี้จะบอกว่านะ เดี๋ยวนะกี้ขอเดินแป๊บนึงนะภาพมันอาจจะสั่นนะ อาจจะสั่น นะคะ ตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหม พระพุทธรูปตรงเนี้ยนะคะกี้ไม่รู้หรอกว่า เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าเป็น เข้าไปดูใกล้ๆไหม จะมีป้ายบอกอยู่ข้างในนะคะ รูปแบบการก่อสร้างที่แบบดู แปลกตาเราจริงๆนะคะ เดี๋ยวนะคะ กี้กำลังจะเข้าไปดูใกล้ๆว่า อ๋อ เขาเป็นชื่อของคนที่สร้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีบอกว่าเป็นคาถาบูชาพระคง คาถาบูชาพระคง ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า องค์นี้ก็น่าจะเป็นพระคงฤาษีหรือเปล่านะคะ หมายถึงเป็นพระที่เป็นพระผงที่เขาสร้างอะพระพิมพ์อะค่ะ พระพิมพ์ที่สร้างขึ้นที่วัดแห่งนี้อะค่ะ ที่ตามประวัติที่อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ น่าจะใช่นะคะ แล้วก็พอมาด้านขวามือเนี่ย เป็นเจ้าพ่อทันพระเจ้าทันใจนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ด้านขวามือของเราตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ พระวิหาร เขาบอกว่าเชิญไหว้พระประธานด้านในแสดงว่าขึ้นไปได้นะคะ เพราะมีป้ายบอกว่าขึ้นไปแล้วก็ให้ปิดประตูด้วยนะคะ เดี๋ยวค่ะ ก็ แสดงว่าที่นี่อาจจะมีนกมีอะไรพวกนี้เนาะเขาก็เลยทำเป็นตะแกรงแบบนี้ไม่ให้นกมันเข้าไปในโบสถ์นี่ค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ นี่ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาในส่วน เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปกราบพระประธานด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูให้รอบๆก่อน เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ สวยจังเลย ตรงกลางนี่รู้สึกเหมือนจะเป็น อย่าเพิ่งพูดไป เดินไปดูดีกว่านะคะ สวยจังเลยนะคะ เดินไปดูก่อน วันนี้ก็มืดครึ้มนะคะ ทุกคนจะเห็นท้องฟ้านะคะ ฟ้าเป็นน้ำเลยนะ พี่ก็ได้แต่ลุ้นว่า ฝนจะตกเลยนะคะ นี่ อันนี้ทางด้านตรงนี้นะคะ จะเป็นพระศิวลีนะคะ นี่พระศิวลีนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ มีประดับโคมนะคะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆ อันนี้คือเป็น เจดีย์ที่อยู่ในบริเวณวัดนะคะ แล้วก็ทุกคนเห็นไหม โอ้ย กี้เดินมากี้ก็ลืมดูนะว่าทางฝั่งขวามือมีพระพุทธรูปยืนแบบนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ กี้จะบอกว่าด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปใช่ไหมคะ แต่พอเราเดินมาทางด้านเนี้ย เป็นพระฤาษีเห็นไหมคะ เป็นพระฤาษีนะ แล้วก็ พอเราเดินมาตรงด้านนี้อีกใช่ไหมคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปยืนอีก เห็นไหมคะ แล้วก็ นี่ด้านนี้ก็เป็นพระฤาษีนะคะ โห สวยจังเลยอ่ะ ดูดิ แต่ถ้าเกิดจะให้ชัวร์นะ ต้องเดินดูให้ครบ อย่าคิดไปเองว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดนะคะ ใช่แล้วล่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปอีกนะคะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหม โอเคอันนี้ก็เป็นพระฤาษี แล้วก็ ด้านนี้ก็เป็นพระพุทธรูปเหมือนกันนะคะ นี่ เดี๋ยวนะ คือจริงๆแล้วอ่ะ ที่ตอนแรกที่เข้าใจว่าน่าจะเหมือนกับเป็น เจดีย์พระธาตุเหมือนที่วัดพระยืนที่เราไปมาแต่ว่า ไม่ใช่นะคะถ้าลองดูสังเกตดูดีๆนะคะว่า ตรงเนี้ย จากประวัติเนี่ยเขาบอกว่าเป็น1 ใน 4 วัดที่พระนางจามเทวีท่านทรงให้สร้างไว้ใช่ไหมคะเป็น1 ใน 4 วัดที่พระนางให้สร้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะสร้างมานานแล้วล่ะนะคะ แต่ว่ารูปแบบอย่างเงี้ยมันดูแปลกตากี้มากเลยนะกี้ไม่เคยเห็นแล้วก็ เรียกไม่ถูกว่าคือยังไงแต่รู้แต่ว่า รอบๆในส่วนเจดีย์เนี่ยจะมี4ด้านนะคะที่เป็น พระพุทธรูปยืนนะคะแล้วก็ อีก4จะพูดว่ายังไงดีเนาะมันจะเป็นแบบ จะเรียกว่าแปดเหลี่ยมมันก็ไม่น่าจะ ใช่นะ ก็คือในบริเวณซุ้มอะค่ะคือซุ้มเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นลักษณะแบบ มีพระยืนอยู่ทั้งหมดอะ4ด้านนะคะแล้วก็ระหว่างช่องของซุ้มแต่ละด้านแต่ละด้านแต่ละทิศแต่ละทิศเนี่ยจะมีเป็น รูปปั้นของพระฤาษีอยู่ในนั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเจดีย์เนี้ยก็จะมีทั้งหมด8มีพระพุทธรูป มีพระพุทธรูป4แล้วก็มีพระฤาษี4นะคะแต่ว่าในส่วนของ บนจรนำอะค่ะบนซุ้มเห็นไหมคะซุ้มที่เป็นในส่วนของพระพุทธรูปอะ จะมีเป็นเจดีย์ขึ้นไปด้านบนแล้วก็มีฉัตรข้างบนไปอีกคล้ายๆเหมือนก่อสร้างให้รู้อะค่ะว่าอันนี้เป็นพระนะแล้วก็อันนี้เป็นพระฤาษีนะคะอาจจะแบบแบ่งระดับกันลงมาค่ะว่าเพื่อจะแยกให้รู้ว่ามันเป็นแบบนี้นะอันนี้เป็นพระนะอันนี้เป็นฤาษีนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะนะคะ สวยจังเลยอะดูสินะคะ เดินสรอบเลยนะคะเมื่อกี้ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวกี้ขอกราบนมัสการ พระคงฤาษีก่อนนะคะแล้วก็กราบไหว้พระแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในส่วนของ พระวิหารด้านข้างกันนะคะ โอเคนะ